นี่แหละคือสุดยอดของการดัดแปลงรถบ้าน ผู้ชายคนหนึ่งซื้อรถฮัมวี่ทหารที่ถูกปลดระวาง ใช้เวลาหนึ่งปีในการเปลี่ยนให้เป็นรถบ้านออฟโรดสุดหรู พื้นที่ภายในไม่เพียงพอต่อความต้องการในชีวิตประจำวัน แต่สมรรถนะออฟโรดที่ยอดเยี่ยมยังทำให้ขับได้อย่างง่ายดาย ขับรถคันนี้ไปเที่ยวรอบโลกคือความสุขที่ไม่อาจบรรยาย วันนี้เป็นวันที่มิเกนและลูกชายไปเอารถ หลังจากขับรถมา ห้าร้อย กิโลเมตร ในที่สุดก็ได้เห็นฮัมวี่ในฝันของเขา ฮัมวี่คันนี้ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงแม้จะเก่ากว่าอายุของมีแกน แต่เครื่องยนต์ยังสามารถสตาร์ทได้ปกติ หลังจากตรวจสอบโครงสร้างภายในอย่างง่ายๆ มีแกนก็อดใจไม่ไหวที่จะเริ่มทดลองขับ ไม่คิดเลยว่ารถคันนี้จะวิ่งได้ถึง หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ระบบเบรกดูเหมือนจะมีปัญหาเล็กน้อย แต่พอคิดว่าจ่ายแค่ สองพัน ก็ได้รถมาใช้ จะเอาอะไรมากกว่านี้อีกล่ะ หลังจากนั้นมีแกนก็ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อ ตรวจสอบทั้งแชสซีและระบบเบรกทั้งหมด พบว่าสายเบรกล้อหลังด้านซ้ายขาด พวกเขาจึงต้องถอดคาลิปเปอร์ออกด้วย เปลี่ยนระบบเบรกใหม่ทั้งชุด งานนี้ทำจนถึงค่ำ ทั้งสองคนไม่ได้พักเลย ขับรถกลับบ้านทันที แต่ระหว่างทางกลับ พบว่าระบบระบายความร้อนของรถมีปัญหา แต่ในตอนดึกขนาดนี้พวกเขาไม่อยากยุ่งยาก จึงต้องนอนพักในรถไปก่อนหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นพวกเขาตื่นกันแต่เช้า ดูจากสภาพแล้วเมื่อคืนคงนอนไม่ค่อยหลับ หลังจากดื่มกาแฟร้อนง่ายๆ ทั้งสองก็เริ่มตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ ปรากฏว่าปั๊มน้ำด้านในเกิดการรั่วไหล แต่ปั๊มน้ำติดตั้งอยู่ด้านหลังสายพานและพัดลม การจะถอดมันออก แทบจะต้องรื้อเครื่องยนต์ออกครึ่งหนึ่ง หลังจากที่พวกเขารื้อทั้งวัน ในที่สุดก็สามารถเห็นปั๊มน้ำด้านใน แต่ของชิ้นนี้เสียหายค่อนข้างหนัก ซ่อมได้ยากในเวลาอันสั้น แถมตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้ว มิเกนไม่อยากใช้เวลาคืนนี้ในรถอีกต่อไป เขาจึงจำเป็นต้องใช้พลังพิเศษเล็กน้อย เรียกรถลากจากบริเวณใกล้เคียง หลังจากเดินทางทั้งคืน ในที่สุดก็ถึงอู่ซ่อมรถของเพื่อน เช้าวันถัดมา มิเกนก็ถอดปั๊มน้ำออกเรียบร้อย และซื้อปั๊มน้ำใหม่จากเพื่อน หลังจากประกอบมันเข้ากับแผ่นหลัง ก็สามารถเริ่มติดตั้งบนเครื่องยนต์ได้ ทำงานจนถึงค่ำ พวกเขาถึงจะติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จ ภารกิจของวันถัดไป คือการติดตั้งชิ้นส่วนที่ถอดออกมา ทั้งหมดกลับเข้าไป แต่เมื่อพิจารณาถึงภายในห้องเครื่อง ที่เต็มไปด้วยคราบสะสมหลายสิบปี ดังนั้นหลังจากที่เขาใช้ปืนลมเป่าเอาฝุ่นออกจากพื้นผิว ก็เริ่มงานทำความสะอาดอย่างเป็นทางการ นอกจากภายในห้องโดยสารแล้ว ใต้ท้องรถก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกัน กระบวนการนี้ดูเหมือนจะช่วยลดความเครียดได้มาก จนถึงเที่ยงวัน มิเกนถึงจะทำความสะอาดรถทั้งคันเสร็จ ต่อมาเขาได้เชื่อมต่อแบตเตอรี่กับรถ และลองดูว่าสามารถสตาร์ทรถได้ตามปกติหรือไม่ โชคดีที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี น้ำในหม้อน้ำนี้ แย่มากจริงๆ เหลืองยิ่งกว่าปัสสาวะค้างคืนของเขา ดังนั้นเขาเลยเติมน้ำยาทำความสะอาดลงไปในหม้อน้ำ แล้วขับรถออกไปวิ่งรอบหนึ่ง เพื่อให้น้ำยาทำความสะอาดหมุนเวียนและล้างภายในอย่างเต็มที่ หลังจากที่เขาทดสอบต่อเนื่อง สิบ วัน ของเหลวในหม้อน้ำก็ใสขึ้นทุกวัน จนในที่สุดก็กลายเป็นสีที่ปกติแบบนี้ แต่ในฐานะรถออฟโรดที่แท้จริง ลีเกินยังตั้งใจจะเปลี่ยนยางทั้งสี่เส้น เริ่มจากใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงล้างให้สะอาด แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นยางออฟโรดที่มีแรงยึดเกาะมากขึ้น ตอนนี้รถทั้งคันดูดุดันมากขึ้น รู้สึกว่าถ้าจะไปที่นาของลุงคนที่สอง คงไม่มีปัญหาแม้แต่น้อย แต่แผนการปรับแต่งของหลีเกินเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เนื่องจากรถฮัมเมอร์คันนี้ติดตั้งเกียร์สามสปีด เมื่อวิ่งถึง หกสิบ ไมล์ เครื่องยนต์จะหมุนถึง สามพันห้าร้อย รอบ ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป ดังนั้นเขาจึงซื้อเกียร์สี่สปีดมือสองของรถฮัมเมอร์รุ่นเดียวกัน ตั้งใจจะติดตั้งในรถของเขาเอง กระบวนการนี้ยุ่งยากมาก ไม่เพียงแค่ต้องตัดท่อไอเสียด้านล่าง แต่ยังมีน็อตที่ต้องถอดอีกมากมาย โชคดีที่พ่อของเขาคอยช่วยอยู่เสมอ ในที่สุด พวกเขาก็ถอดเกียร์ออกมาได้สำเร็จ ตอนนี้ถือเป็นโอกาสเหมาะที่จะถอดถังน้ำมันออกด้วย เพื่อทำความสะอาดอย่างทั่วถึง หลังจากที่พวกเขาติดตั้งเกียร์ใหม่เสร็จแล้ว ด้านในก็ตื่นเต้นอยากลองขับบนถนนทันที เขาเร่งความเร็วรถขึ้นไปที่ หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงทันที ในขณะนั้นรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ สามพัน รอบ และเพียงแค่เหยียบคันเร่งอีกเล็กน้อย ความเร็วรถก็สามารถพุ่งไปเกิน เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกพอใจมาก จนถึงตอนนี้ ระบบขับเคลื่อนทั้งหมดของรถได้ถูกปรับแต่งเสร็จสมบูรณ์ แต่ภายในรถที่เก่าไม่ตรงกับความสวยงามของเขาเลย ดังนั้นเขาจึงซื้อสีพิเศษสำหรับฮัมเมอร์ ตั้งใจที่จะปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอกและภายในของรถทั้งหมดใหม่อีกครั้ง ก่อนอื่นต้องถอดชิ้นส่วนที่เสื่อมสภาพทั้งหมดออก จากนั้นใช้กระดาษทรายขัดพื้นผิวให้เรียบเนียน เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้ว พวกเขาถึงเริ่มพ่นสีลงบนพื้นผิว ตอนนี้ห้องคนขับดูเหมือนใหม่เอี่ยมทันที ลวดลายของสีที่เห็นได้ชัดเจน แสดงให้เห็นถึงสไตล์ที่แข็งแกร่งไม่ธรรมดา เพื่อให้รถทั้งคันกลับมาเหมือนใหม่จากโรงงาน พวกเขาได้ถอดฝากระโปรงออกมาขัดอีกครั้ง แต่เนื่องจากรถคันนี้เคยใช้ขนย้ายผู้บาดเจ็บ ด้านข้างของตัวรถยังมีสัญลักษณ์กากบาทสีแดงติดอยู่ ดังนั้นก่อนที่จะขัดเงาต้องถอดออกทั้งหมด เมื่อถอดสัญลักษณ์ทั้งหมดออกแล้ว ก็สามารถเริ่มขัดตัวรถได้ จนกระทั่งการเคลือบสีชั้นบนเสร็จสิ้น ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการพ่นสีสุดท้าย กระบวนการนี้ค่อนข้างใช้เวลานาน ต้องทำทั้งหมดสองครั้ง หลังจากพ่นสีครั้งแรกเสร็จต้องรอให้แห้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วจึงสามารถพ่นสีครั้งที่สองได้ หลังจากที่พวกเขาทำงานกันมาสองวันครึ่ง รูปลักษณ์ภายนอกก็ดูหรูหราขึ้นมาก ต่อไปก็แค่ติดตั้งชิ้นส่วนที่ถอดออกมาก่อนหน้านี้ กลับเข้าไปใหม่อีกครั้ง เพื่อให้มันกลับมามีเสน่ห์เหมือนเดิมในทันที จนถึงตอนนี้บ้านในฝันของเขาก็เสร็จไปกว่าครึ่งแล้ว ถ้าเป็นฉัน คงจะขับออกไปเที่ยวเล่นทันที แต่สำหรับมิเกนเขากลับตั้งใจที่จะรีบตกแต่งภายในของรถบ้านให้เสร็จ เนื่องจากพื้นที่ในตู้รถไฟค่อนข้างจำกัด ดังนั้นสิ่งที่สามารถถอดออกได้ พื้นและสิ่งอื่นๆ จะไม่ถูกทิ้งไว้ แต่เนื่องจากที่นั่งทั้งสองข้างถูกเชื่อมกับตู้รถไฟเข้าด้วยกัน ดังนั้นเมื่อยืนยันขนาดเพียงพอแล้ว จึงปล่อยไว้ก่อน ในอนาคตสามารถใช้เป็นเตียงได้พอดี พื้นยางที่เสื่อมสภาพก็ถูกทำความสะอาดออกไป ต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนการขัด เนื่องจากผนังมีหมุดยึดอยู่ทั่ว แค่การขัดก็ใช้เวลาไปสองชั่วโมงครึ่ง จนกระทั่งทุกจุดเรียบเนียนและสม่ำเสมอ มีคืนพ่นสีรองพื้นในช่วงกลางคืน หลังจากปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติทั้งคืน ขั้นตอนต่อไปคือการพ่นสีชั้นบนอย่างเป็นทางการ สีขาวไม่เพียงแต่ดูหรูหรา แต่ยังทำให้ภายในดูสว่างขึ้นอีกด้วย แต่เนื่องจากความสูงภายในรถค่อนข้างจำกัด คุณจึงต้องเปิดช่องหน้าต่างบนหลังคาล่วงหน้า ติดตั้งกระจกที่มีส่วนโค้งตรงกลาง เพื่อให้เขายืนอยู่ข้างในโดยไม่ชนหัว ในขณะเดียวกัน ต้องติดตั้งหน้าต่างเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆ เพื่อไม่ให้รู้สึกอึดอัดเมื่อต้องอยู่ข้างใน ต่อมามิเกนยังพบว่ามีพื้นที่เล็กๆใต้ที่นั่ง หลังจากตัดแผ่นเหล็กด้านบนออก พื้นที่นั้นสามารถใช้วางเครื่องทำความร้อนดีเซลได้พอดี และสามารถเชื่อมต่อกับถังน้ำมันผ่านท่อได้ แม้ในฤดูหนาวที่หนาวเย็น ก็ยังสามารถทำให้ภายในอบอุ่นเหมือนฤดูใบไม้ผลิ และยังสามารถควบคุมอุณหภูมิภายใน ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้ว ไฟแถบที่คุณสั่งซื้อก็จะมาถึงพอดี ติดตั้งไว้บนหลังคารถ รอบๆแล้วเขาก็จะกลายเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดบนถนน และยังสามารถจัดการกับพวกที่ใช้ไฟสูงได้ในทันที ต่อไปคือการแก้ปัญหาเรื่องน้ำในรถ เพื่อสิ่งนี้ มิเกนซื้อถังน้ำขนาด ยี่สิบ แกลลอนมาโดยเฉพาะ รูปทรงแบบยาวนี้ สามารถติดตั้งในช่องว่างใต้เบาะได้พอดี แค่เปิดแผ่นปิดด้านนอกนี้ แล้วเชื่อมต่อสายท่อน้ำ ก็สามารถใช้น้ำประปาสะอาดได้ในทันที หลังจากนั้นเขาซื้อวัสดุอลูมิเนียมบางส่วน เริ่มสร้างโครงภายในรถ ตำแหน่งนี้สามารถรองรับคนได้พอดี มิเกนวางแผนจะปรับปรุงให้เป็นห้องน้ำ หลังจากเชื่อมต่อระบบน้ำและไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ระบบระบายน้ำด้านล่างก็จะถูกจัดการพร้อมกัน จากนั้นใช้แผ่นยิปซัมสร้างผนังขึ้นมา และทาโป๊ที่รอยต่อให้เรียบ จึงจะเริ่มปูกระเบื้องด้านบนได้ หลังจากเสร็จแล้วต้องทำการอุดรอยต่อให้สวยงาม เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาน้ำรั่วในภายหลัง สำหรับรางยาวสองรางที่ติดอยู่บนรถ คุณวางแผนจะออกแบบด้านซ้ายให้เป็นครัว ทางด้านขวาถูกจัดเป็นห้องนอน สุดท้ายปูพื้นด้วยไม้ ถึงตรงนี้บ้านใหม่ของเขาก็เสร็จสมบูรณ์ หลังจากนั้นเขายังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สี่ร้อย วัตต์บนหลังคารถ ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้ไฟฟ้าอีกต่อไป และยังสามารถเก็บสำรองไว้ได้ ตอนกลางคืนต้มน้ำอาบก็เพียงพอ สำหรับวันต่อต่อไป มิเกนก็เริ่มการเดินทางด้วยรถบ้าน พลังขับเคลื่อนสี่ล้อ บวกกับระยะห่างจากพื้น สามสิบ เซนติเมตร ทำให้เขาสามารถรับมือกับภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย ถ้าเหนื่อยก็หาที่จอดพักผ่อนตามสบาย จัดบาร์บีคิวกลางแจ้งอร่อยๆสักมื้อ ชีวิตแบบนี้ทำให้ฉันอิจฉาจริงๆ ไม่เคยเห็นผู้ชายที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อน เพื่อพาภรรยาเที่ยวรอบโลก เขาซื้อรถบัสระยะไกลที่กำลังจะถูกทิ้ง และใช้เวลาสองปีครึ่งในการปรับปรุงด้วยตัวเอง เปลี่ยนมันให้กลายเป็นรถบ้านสุดหรูที่ใครๆก็อิจฉา พร้อมพาภรรยาออกเดินทางรอบโลกได้ทุกเมื่อ วันนี้เป็นครั้งแรกที่แจ็คได้เห็นรถบัสคันนี้ จากภายนอกดูเหมือนจะได้รับการดูแลอย่างดี ภายในก็ไม่มีร่องรอยความเสียหายที่ชัดเจน ดูไม่ออกเลยว่ามันมีอายุกว่า สามสิบ ปี แถมยังมีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ด้านล่าง ที่เพิ่มศักยภาพในการปรับแต่งได้มากขึ้น หลังจากตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์แล้ว เขาก็ตัดสินใจซื้อมาในราคา ห้าพัน บาท ก่อนอื่นต้องทำความสะอาด คราบที่เหลือหลังจากถอดเบาะออก พบว่านอกจากหมากฝรั่งที่เหลืออยู่บ้าง ไม่มีอะไรที่ทำความสะอาดยาก จากนั้นด้วยความช่วยเหลือของพ่อ ก็ถอดชั้นวางของทั้งสองข้างออกหมด ต้องบอกว่าสิ่งของเดิมนั้นใช้วัสดุอย่างดี นอกจากฉนวนกันความร้อนหนาที่หลังคารถ โครงสร้างของห้องน้ำยังแข็งแรงทนทาน จริงๆ แล้วแจ็คใช้เวลามากทีเดียว เพื่อให้ได้พื้นที่ปรับปรุงสูงสุด พวกเขาได้รื้อทุกอย่างที่สามารถรื้อออกได้ หลังจากงัดแผ่นไม้ทั้งหมดบนพื้นออก ก็ได้โครงสร้างที่สมบูรณ์แบบสำหรับการปรับปรุง เพื่อให้รถบัสสามารถใช้งานได้อีก ห้าสิบ ปี พวกเขาได้ทำการพ่นสีป้องกันสนิมบนโครงรถ ขั้นตอนต่อไปคือการปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอก ด้วยความร่วมมือของทุกคน ได้เผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของมัน และทาสีขาวที่สวยงามบนด้านบน เพื่อป้องกันแสงแดดในเวลาเดียวกัน ยังทำให้รถบ้านดูมีมิติและน่าสนใจ เช้าวันรุ่งขึ้น แจ็คก็ไปที่ตลาดเพื่อซื้อแผ่นโฟมกันความร้อน หลังจากตัดแล้วนำไปใส่ในช่องว่างระหว่างกรอบแต่ละอัน และด้วยความช่วยเหลือของกาวโครงสร้างทำให้พื้นแต่ละแผ่น ทุกส่วนสามารถประกอบเข้าด้วยกันอย่างแนบสนิท เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับรถบ้าน พวกเขายังตัดหลังคาออกเพื่อทำช่องหน้าต่างสองช่อง และติดตั้งแผ่นอะคริลิกที่มีความแข็งแรงมากขึ้น ในขณะเดียวกัน พัดลมระบายอากาศก็ต้องติดตั้งไปด้วย เพื่อให้พวกเขาสามารถหายใจรับอากาศบริสุทธิ์ได้ตลอดเวลา ต่อไปจะติดตั้งวัสดุฉนวนอีกชั้นบนหลังคา เพื่อกันเสียงและกันความร้อน และยังสามารถรับรองความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าภายในรถ หลังจากนั้น พวกเขาออกแบบแผนการปรับปรุงหน้าต่างทั้งคัน เพราะว่าเป็นรถบ้านสำหรับการเดินทาง ต้องมั่นใจว่ามีแสงสว่างเพียงพอภายในรถ และต้องคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวของครอบครัวด้วย หลังจากรื้อหน้าต่างเก่าทั้งหมดออก แล้วปิดด้วยแผ่นเหล็ก บริเวณที่มีสนิมมาก ต้องขัดให้ละเอียดอีกครั้ง แล้วทาซีแลนที่ขอบ รับรองว่าแผ่นเหล็กทุกแผ่นจะประกบกันอย่างแนบสนิท สุดท้ายใช้หมุดย้ำเพื่อยึดให้แน่น การปิดผนึกทั้งคันรถก็เสร็จสมบูรณ์ แต่เพื่อให้โครงสร้างของตัวรถมั่นคง ยังต้องใช้ท่อเหลี่ยมเชื่อมเป็นกรอบแบบนี้ เพื่อความสะดวกในการติดตั้งหน้าต่างในอนาคต เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองคนเดินทางไปยัง ตลาดรถบ้านมือสองที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ ของที่นี่ไม่เพียงแต่ราคาถูก และมีหน้าต่างหลากหลายขนาดให้เลือก ประหยัดได้แม้แต่บาทเดียวก็จะไม่ใช้เกิน แถมหน้าต่างเหล่านี้ก็แทบไม่ต่างจากของใหม่เลย ต่อไป แค่เจาะรูบนแผ่นเหล็กให้พอดี แล้วทาซิลิโคนกันรั่วรอบๆ ของมือสองเหล่านี้ก็จะกลับมามีชีวิตใหม่ในมือพวกเขา ตอนนี้หน้าต่างทั้งหมดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปต้องเสริมความแข็งแรงภายในตัวรถอีกด้วย เพื่อให้การเดินทางในอนาคตของพวกเขาปลอดภัย และแผ่นไม้ที่วางไขว้กันบนหลังคาแบบนี้ ช่วยให้การปูฉนวนกันความร้อนสะดวกขึ้น เนื่องจากงบประมาณในการปรับแต่งรถบ้านมีจำกัด ไม่ว่าจะเป็นการปูฉนวนกันความร้อนทั่วทั้งคัน หรือการติดตั้งเพดานรถ ถ้าเป็นสิ่งที่พวกเขาทำเองได้ พวกเขาจะไม่ยอมให้ใครได้กำไรจากพวกเขาเลย เมื่อการติดตั้งเพดานเสร็จสิ้น ด้านข้างของตัวรถก็ต้องปูด้วยแผ่นไม้เช่นกัน แต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาทำงานได้คล่องแคล่วมากขึ้น ตั้งแต่การติดตั้งแผ่นตกแต่งหลังคา ไปจนถึงการปูพื้นไม้ด้านล่าง แม้ในวิดีโอจะมีเพียงไม่กี่วินาที แต่ในความเป็นจริงพวกเขาใช้เวลาถึงสองสัปดาห์ครึ่ง เพื่อที่จะได้ย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่เร็วขึ้น พวกเขารีบจัดการวางแผนการตกแต่งภายในรถอย่างง่ายๆ เริ่มจากการใช้แผ่นไม้สร้างชั้นวางของ แบ่งพื้นที่ด้านขวาเป็นโซนเก็บของใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างชั้นวางโดยใช้ไม้เป็นฐาน จากนั้นวางแผ่นไม้ทีละแผ่น การตกแต่งแบบเรียบง่ายก็สามารถสร้างความหรูหรา ในขณะเดียวกัน ตกแต่งผนังทั้งสองด้านเพิ่มเติม ทาสีขาวลงบนผนังด้วยสีลาเทกทำให้ภายในห้องดูหรูหราและสว่างไสวสำหรับพื้นที่ทางด้านซ้ายของฉากกั้น แจ็คแอบไปเอาแผ่นไม้จากเตียงที่บ้านพ่อตา แค่ทาสีดำกันสนิมลงไปก็พอ วางไว้ด้านบนก็กลายเป็นโต๊ะทำงานพอดี ปกติก็ตัดต่อวิดีโอ หรือดูหนังก็ไม่มีปัญหา หลังจากปรับปรุงด้วยตัวเองมาครึ่งปี ตอนนี้แจ็คเก่งจนเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะติดตั้งเครื่องปรับอากาศ หรือออกแบบตกแต่งส่วนอื่นๆ ทุกครั้งที่ภรรยาขออะไร เขาก็สามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ต่อไปก็เป็นการออกแบบเตียงในห้องนอน เขามีประสบการณ์งานไม้สองปีครึ่ง ใช้เครื่องมือต่างๆได้อย่างคล่องแคล่ว หลังจากตัดวัสดุต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ประกอบตามแบบแปลน เตียงสไตล์ทาทามิแบบนี้ วางราบกับพื้นใช้เป็นเตียงนอนได้ ตั้งขึ้นมาก็เป็นชั้นวางของ และไม่ต้องกังวลว่าพื้นที่ด้านบนจะเสียเปล่า เมื่อปูที่นอนเรียบร้อยแล้ว ให้สองคนได้สัมผัสประสบการณ์ทันที สิ่งมีชีวิตที่อิสระในรถบ้าน และตอนกลางคืนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงดัง รบกวนเพื่อนบ้านข้างล่าง พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เข้ามา ภรรยาก็ไม่หยุดพักเลย เธอรับหน้าที่ทาสีเฟอร์นิเจอร์ข้างใน ส่วนแจ็คก็เริ่มออกแบบห้องน้ำ หลังจากสร้างรูปทรงของโถส้วมด้วยไม้ ก็วัดขนาดตามสะโพก แล้วตัดรูให้พอดี หลังจากนั้นตามคำแนะนำของภรรยา พวกเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนสีของโถส้วม โดยการรวมสีต่างๆของสีทาเข้าด้วยกัน และปิดทับด้วยสีขาวอีกชั้นหนึ่ง หลังจากปล่อยให้แห้งและขัดเงา ก็จะกลายเป็นสไตล์แบบเสียหายจากการต่อสู้ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อท่อในห้องน้ำให้เรียบร้อย ด้านซ้ายเป็นโถส้วม ด้านขวาเป็นห้องอาบน้ำ ตรงกลางจัดวางชั้นวางของ หลังจากติดตั้งแผ่นผนังแล้ว ห้องน้ำแบบแยกพื้นที่เปียกและแห้งก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถอาบน้ำอุ่นได้อย่างสบายใจ แน่นอนว่าต้องมีน้ำร้อนถึงจะทำได้ เพื่อสิ่งนี้ แจ็คได้ซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาทั้งหมด หก แผ่น เพียงแค่ติดตั้งบนหลังคารถ แล้วเชื่อมต่อสายไฟเข้ากับอินเวอร์เตอร์ในรถ ก็สามารถรองรับการใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นตู้ที่พวกเขาสั่งซื้อก็ส่งมาถึงทั้งหมด เนื่องจากทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป การติดตั้งจึงสะดวกมาก เพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เขาได้สร้างชั้นไม้ขึ้นมาข้างๆ ด้านหน้าใช้สำหรับวางเตาผิง ส่วนด้านหลังติดตั้งตัวยกทีวี เมื่อไม่ดูสามารถซ่อนไว้ได้ และเมื่อเพิ่มแผ่นปิดเข้าไป ความหรูหราก็เพิ่มขึ้นทันทีสิบเท่า แน่นอนว่าสำหรับแจ็คแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ว่าเด็กคนนี้จะทำอะไร ถ้ามีพื้นที่นิดหน่อย เขาก็สามารถใช้มันได้อย่างเต็มที่ แม้กระทั่งบัวพื้นก็ทำเป็นลิ้นชักได้ เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้พื้นที่ ครัวทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์แล้ว สำหรับการทำโซฟาในห้องนั่งเล่น ถ้าทำเองได้ ก็จะไม่เสียเงินซื้อ และการออกแบบแบบดึงนี้ เพื่อให้พวกเขาสามารถเปลี่ยนสนามรบได้ตลอดเวลาในตอนกลางคืน ในขณะเดียวกันห้องเก็บสัมภาระด้านล่างก็มีบทบาทสำคัญ หลังจากปรับแต่งเล็กน้อย แมวก็สามารถมีบ้านเล็กๆที่แสนสุขเป็นของตัวเองได้ พื้นที่ที่เหลือยังสามารถใช้ติดตั้งระบบน้ำได้อีกด้วย ไม่เพียงแค่มีน้ำประปาสำหรับล้างหน้าแปรงฟัน แต่ด้วยตัวกรองน้ำที่ติดตั้งไว้ น้ำสะอาดจนสามารถดื่มได้โดยตรง เมื่อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งต่างๆถูกนำเข้ามา บ้านใหม่ของพวกเขาก็เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของการตกแต่ง ต่อไปเราจะเข้าไปข้างในกันเลย มาชมผลงานที่ยอดเยี่ยมในช่วงสองปีครึ่งนี้กัน